สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
บ่แกล้ง
อีหลาบอกว่ารัตนาพรตื่นแล้ว
มาเอาของขวัญวันเด็กเบิ่งสูตรในนักเรียนเด้นี่
รัตนาพรตื่นแล้วอีหลาเสียวยังลูกเอาน้ำ
เอานี่เอานี่
น้ำแบบบ่เย็นอ๋อ
ตื่นแล้วพี่น้อง
ระวังแล้วเด้อพญาคำพันระวังแล้วเด้อ
หื
อีหลาตื่นแล้ว
เออ ระวังแล้วเด้อ
แกล้งอีหยัง
ทำขวัญวันเด็กว่าสั่น
มาหอดกับมาแกล้งโลดเนาะ
ยานถือแกง
มาเอาของขวัญวันเด็ก
เอาบัตตานี่
นักเรียนนักเรียน
มาเอาหรือมาเอา
นี่แหม่นี่แหม่มาเอาแหม่
เจ้ามาเอาน้ำเขาเขามาเอาน้ำเจ้าเด้อนี่
ไผ่มาเอาน้ำลูก
โอ้ ย
โอ้ยสร้างบ้านเนาะบัตตานี่อีหลางงเลย
วันวันคู่คู่กับเมาวันเด็กกับสิบ่ให้พ่อใหญ่เมานะบ่
อีหลางงเลยอ้าวมาแล้วมาแล้ว
ไอ้หล่ะตื่นมาหาเอฟซีแฟนคลับโลก
พร้อมจะโดดที่ดินมาทำไมนี่
ป้าโทษ
โอ้ เพื่อเสียอย่างนี้
ให้อุ้งอิงถือให้บ่
โอ้ให้อุ้งอิงขายให้
เอาอธิษฐานเอาแม่อธิษฐานเอา
อธิษฐานเอาแม่
เออเอาเอา
คาถาอุ้งอิงมาเลยแม่
อืมเอา อย่าให้ได้อแม่เด้อ อย่าให้เด้อ
นะอย่าให้
ให้แล้ว
ว่าบ่ให้ก็ให้แล้ว
เอาผ้าลูกให้ลูกให้น้ำได้แม่อย่าให้อย่าให้
อย่าให้ละให้แล้ว
อย่าให้อย่าให้ เอา
อ่าไม่ก็ไปอยู่แล้ว
ถ้าให้ก็ให้น้ำได้ลูกสาวนั่นพี่น้อง
แม่ให้อีหลีเลย
แม่น ผ้าให้ว่าใดได้แต่ผ้าให้ก็ให้น้ำ เอาแม่แล้วเอาโฉนดที่ดินไว้น้ำเรา มาขอคาถาอีหลาพี่น้องคาถาอีหลาอุ้งอิง
เอามามามาถ่ายกันถ่ายมา พี่ดาวเอาเอาโทรศัพท์
ลาตื่นแล้วเพิ่นว่า
โทรศัพท์ตรงมา
อ่า
แต่ไปยังผาท้ายไปยังผาเราแนะนำเนี่ย
ใช่ เอาหันมาครับ อีหลี เอาหนึ่งแม่หันมา
ได้ค่ะได้ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรได้อยู่เด็กน่ารักดีน่ารักดี อ่า
ครับผมขอให้เฮงๆปังๆเด้อแม่เด้อ ขอให้ขายได้เด้อ
ของปังเด้อแม่เด้อ
ครับขอบคุณครับ ครับผม
มาหา
พี่สาวเขาป่วย
นี่แหละพี่น้องความเชื่อพี่น้อง ความเชื่อของแม่แม่ที่ดินเฮียแม่
แม่แม่เรามาด้วยความเชื่อพี่น้องคะ เราจะขายที่ดิน
ครับ
ถ้าอีหลาให้อีหลาก็ให้น้ำแม่เอ้ย
แอดมิน มังกรมาข้างพี่ มายืนการใส่ไทยเอาเบิด
สะออน แจงบ่
นี่พี่น้องว่ามันล่อเล่นเด้อพี่น้อง มีจักกี่คนในว่งการนักร้องหมอร้องหมอลำที่เป็นว่ากันว่าคือ
แม จ้า ดีใจแล้วล่ะเนาะอาจ้าจ้าแม่
สานฝันให้คุณแม่แล้ว
จ้าสานฝันให้คุณแม่จ้าจ้า
ครับครับขอบคุณครับแม่
จ้า แม่คะ เป็นจั่งใดก็คือเห็นอีหล่าคือไห้แม่
ค่ะ แม่ติดตามมาตลอดเลยค่ะ
จ้ะแม่มาแต่ไสนะคะ
บ่ว่าเรื่องอิหยัง
แม่มาแต่ไสนะคะ
แม่มาจากสตึกค่ะ
สตึก
จ้ะ
ค่ะ แม่คือถือโฉนดอิหยังมานำ
สตึกบุรีรัมย์จ้ะ แม่ติดตามมาแต่ตลอด พอดี อั่น เพิ่นเด้งขึ้น ตอนแรกก็บ่ได้ติดตาม พอเด้งขึ้นรอบที่สองก็ติดตามมาตลอดทุกมื้อ
อ๋อจ้ะ
แต่แม่ไปบ่ แม่บ่มีโอกาสไปเบิ่งเพิ่นหน้าเวที พอดี
อ๋อ จ้ะ
หลานเพิ่นว่าง
จ้ะ
แม่ก็เลยมาพี้ค่ะ
อืม
ก็ แม่นุ่นมาก็เพิ่นอยากขายที่ดินน่ะค่ะ
อ๋อ
เพิ่นโดนแล้วอยากขาย ขายเสร็จแล้วเพิ่นก็สิได้เอามาเฮ็ดบุญกับน้องจ้ะ
อ๋อ จ้ะ ๆ จ้ะเอา
จ้ะ
ให้สมปรารถนาเนาะ
จ้ะ อันนี้แม่สุขภาพค่ะ
จ้ะ
ขอให้มีโชคมีลาภคือกันกับ
จ้ะ จ้ะ
อั่น
สาธุค่ะแม่
สาวเด้อ <chuckles>
จ้ะ จ้ะเอาเอา
สาวน้ำยืนค่ะ เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะอยู่ดีมีแรงค่ะแม่โอ๊ย
ค่ะ
จ้ะ ๆ อะ จ้ะแม่ จ้ะ อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เด้อ จ้ะจ้ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะจ้ะ จ้ะแม่น จ้ะได้เห็นอีหล่าได้กอดอีหล่าแม่แล้วเราไห้แหมพี่น้อง
<chuckles>
อีหล่าก็ไห้นำค่ะพี่น้อง อีหล่าก็ไห้นำ เอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคล เป็นความฮักแพงที่มีต่ออีหล่าน้อยเฮาพี่น้องคะ ตื่นนอนมาหล่าตื่นแล้วว่าซั่น คั่วใส่น้ำ กินน้ำไปแล้วก็นี่ล่ะพี่น้องก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ มาคั่วใส่น้ำขวดหนึ่ง ข้าวบ่ทันได้กินนะคะ
สาว
ก็ให้ภาพบรรยายเลยบัดตานี้ ก็เป็นแบบนี้ล่ะว่าซั่น เออ ฮะ จ้ะ อ่า ตาฮักหลาย อ่า พี่น้องคะ เงินบ่ อ๋อ ไปแน่ค่ะ จักสิแนมกล้องใดว่าซั่น <laughs> จักสิแนมกล้องใดแนมไปโลดลูกเอ้ย ตื่นนอนมาใหม่ๆนี่ละพี่น้องอาบน้ำมา อืมจ้าสวัสดีค่ะจ้าจ้าแม่
สวัสดีค่ะ
มาแต่ไสกัน
มาจากรัตนบุรีค่ะ
รัตนบุรีอ๋อสุรินทร์บ่คะพ่อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่า มาจากสุรินทร์เนาะค่ะเนาะมากันจักคนเหรอพ่อ
สามคนครับ
มาสามคนอ๋อนี่บอกกับแม่นี่บอกอ๋อมาจากสุรินทร์กันเนาะจ้ะจ้ะมาหอดจอดถึงบ้านลูกสาวอ่าคุณแม่มาจากสุรินทร์นะคะ พี่น้อง คุณแม่มาจากสุรินทร์ปัตตานีอีหลาสิไปเปลี่ยนชุดไปสู่ขวัญได้ป่ะเนี่ยไปบายศรี
แต่งตัวอีกเพื่อที่แล้ว
อยู่ในวัดหาโมงแลงค่ะอีหลาไปแต่งตัวไปบายศรีอ่าสู่ขวัญอยู่ในวัด
โทษนะครับ
นะอีหลาเอ้ยไปไปแต่งตัวอีหลาเอ้ยกินข้าวกินน้ำแต่งตัวป่ะกินข้าวกินน้ำแต่งตัวเดี๋ยวจังจังไทยค่ะ เดี๋ยวอีหลาแต่งตัวกินข้าวกินน้ำกันเนาะจ้าพี่น้องค่ะกะออนซ่อนเนาะออนซ่อนน้ำอีหลานค่ะขนาดออนซ่อนน้ำอีหลาเนาะพ่อใหญ่คำผาน
อ่อนซ่อนน้ำมันช่องมังกรอีสานนี่เพียง
โอ้ยเนาะออนซ่อน
ท้ายใบสามล่องได้ห้าทุ่ม
ออนออนซ่อนน้ำลูกสาวสันตัวเนาะเบิ่งแน่นี่บุญบารมีความฮักแพงพ่อพ่อแม่แม่ทุกอย่างจะแม่นมีแต่คนเฮ็ดนำมีแต่คนฮักคนหอม พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาลูกสาวพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอาเนาะโอ้เพิ่นจะเปลี่ยนมาไล่เพิ่นจะเพิ่นเปลี่ยนป้ายใหม่โอ้เพิ่นทำป้ายสีมาบัดนี้โอ้เพิ่นปริ้นมาใหม่เพิ่นสิเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนป้ายให้มันเด่นขึ้นกว่าเก่าอ่ามาเบิ่งทำไมต้องเปลี่ยนป้าย <laughs> ทำไมต้องเปลี่ยนป้ายว่าซั่นก็ปริ้นมาอย่างงามเลยมีรูปอีหลานำบัดตานี้เอาบัดนี้อ่ามาดูวินาทีเปลี่ยนป้าย <laughs> ทำทำไมต้องเปลี่ยนป้ายมาลัยอุ๋งอิ๋งนี่ มันเป็นเพราะนี่ไงมันถึงสวย มันจะแข็งขึ้นเนาะมันจะแข็งขึ้นกว่าเก่าแมนแมนมันยิ่งแข็งขึ้นดีอ่าทีนี้ก็สวยเลยทีนี้ บ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อ๋อ มันเป็นกระดาษอาร์ต
ติดไปเลยติดไปเลย มันจังบ่แกะยากเนาะมาเรื่อยๆยังไม่ทันปิดนะคะ ในส่วนมาไล่ร่วมพี่น้องค่ะ มาลัยรวมจากพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋ง ส่วนนี้คือบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เปลี่ยนป้ายใหม่นะคะ เอาสีตัดกันแบบใช้ไล่กว่าเก่าเอาละพี่น้องคะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปค่ะเกาะติดที่บ้านอุ๋งอิ๋งในวันทำบุญ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ